ตื่นนอนตอนเช้าทุกวัน สวดมนต์เปิดหนุนดวงชะตา พร้อมกล่าวคำอธิษฐานจิตและอุทิศบุญ พลิกชะตา พบเจอสิ่งดีๆ เรียกโชคลาภวาสนา สยบอุปสรรค ป้องกันอันตราย และโรคภัยต่างๆ หลังสวดเสร็จตั้งใจรับพรอันประเสริฐ จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และหลวงตาม้า เพื่อให้สมปรารถนา ทำใจให้สงบแล้วกล่าวคำอธิษฐานตาม หรือกล่าวในใจดังนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานในการสวดมนต์ตอนเช้านี้ ขอน้อมอาราธนากำลังบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทุกๆองค์ รวมทั้งท่านผู้เป็นเจ้าของคาถาศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ได้แก่หลวงปู่ดู หลวงตาม้า หลวงปู่ปาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงปู่มั่น และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพระคาถาทุกๆพระองค์ ขอได้โปรดเมตตา เชื่อมรวมบุญบารมีทั้งหลาย ในทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมเป็นกระแสเดียวกัน กับทุกพระองค์ โปรดน้อมพลังบารมีนี้ เข้าสู่ตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เพื่อนำกำลังนี้มาใช้เป็นประโยชน์ต่อตัวข้าพเจ้าและส่วนรวม ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ และโปรดเมตตาประทานพร ให้การสวดมนต์ตอนเช้าของข้าพเจ้า ศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ สำแดงอานุภาพแห่งพระคาถาทุกประการ ข้าพเจ้าขออุทิศกุศลผลบุญนี้ ให้กับวิญญาณเร่ร่อนที่มีทุกข์ เจ้ากรรมนายเวร บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ศัตรู เหล่าพรหมเทพเทวาทั้งหลาย ขออานุภาพบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าสั่งสมมาทั้งหมดนี้ จงมีผลขอให้เป็นอโหสิกรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่กำลังให้ผลวิบากอยู่ทั้งหมดในชาตินี้ และในทุกภพทุกชาติ โปรดงดโทษ หยุดจองเวร ตัดอกุศลกรรมที่มีแก่กัน ให้สิ้นลงโดยฉับพลัน ข้าพเจ้าขออาราธนา ฝากดวงของข้าพเจ้ากับทุกพระองค์ ขอให้ข้าพเจ้าพบแต่ความดีตลอดไป ไม่ว่าข้าพเจ้าจะเกิด ณ ที่แห่งใด ในสามแดนโลกธาตุนี้ ขอความขัดข้อง ความไม่มี อย่าได้เกิดกับข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสำเร็จ และมีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้วิบากกรรม วิบากมาร อุปสรรคต่างๆ ในชีวิต โรคร้าย ภัยพิบัติทั้งหลาย มลายหายสูญไป ไม่มาขัดขวาง ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรมของข้าพเจ้า และโปรดเปิดบุญบารมี เปิดโชคลาภวาสนา เปิดหนุนดวงชะตา ให้พบหนทางสว่างรุ่งเรือง เป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่บริบูรณ์ เพียบพร้อมต่อการสะสมบารมีทุกๆ ด้าน เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา และผู้คนสัตว์วิญญาณทั้งหลาย ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานนี้ จงสำเร็จเป็นจริง โดยฉับพลันทันใจทุกประการ ขอทุกๆ พระองค์ ได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆ ทั้งหลาย ทั้งสามแดนโลกธาตุ เทพพรหมทุกชั้นฟ้า ทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏิจักรวาล รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร ในทุกภพทุกชาติ ขอโปรดจงมาอนุโมทนา มหากุศลผลบุญนี้ และมาร่วมสวดมนต์ตอนเช้า ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante. พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆ ทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะถาพุทโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกัน ณ ปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ กาลบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วย นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ, catusaccaṃ pakāseti dhammacakkaṃ pavattayi. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ.
Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sampacicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. Sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา
นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู สารพัดศัตรู วินาศสันตุ Itipi so bhagavā. เห็นหน้าเจรจา เมตตาเอ็นดู ด้วยนะโมพุทธายะ Dasakha samaṃ visātu, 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 dasakha samaṃ visātu.
Buddhaṃ มัดจิต Dhammaṃ มัดใจ ศัตรูทั้งหลาย Vinassanti. Buddhaṃ มัดจิต Dhammaṃ มัดใจ โรคทั้งหลาย Vinassanti. Gatesi, gatesi, kiṅkaraṇaṃ gatesi, ahaṃ pitaṃ jānāmi, jānāmi. Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค Sukhī attānaṃ pariharāmi. จงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Idaṃ puññaphalaṃ ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพ และพระยายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลายและพระยายมราช จงโมทนาส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด ขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนาส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับ ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้ว ณ โอกาสนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด แต่ถ้าหากข้าพเจ้ายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใด จะไปเกิดใหม่ในชาติใดก็ตาม ขอคำว่าไม่มี จงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า
ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ หากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา ขอความสมหวังจงมีแก่ท่านผู้ตั้งใจจริงทุกท่าน
อ้าว รวยมากๆ ลูกเอ้ย โชคดีมีสุขนะจ๊ะ รวยๆ ปรารถนาสมหวังทุกอย่างนะลูกนะ อ้าว รวยมากๆ เรียนหนังสือเก่งๆ ลูกเอ้ย รวยๆ สวยๆ นะลูกนะ รวยๆ จ้า รวยมากๆ ลูกเอ้ย โชคดีมีสุขนะจ๊ะ รวยๆ
ผู้ที่มีทุกข์ให้ลืมไปความทุกข์ ผู้ที่มีสุขก็มีสุขยิ่งๆ ขึ้นไป อธิษฐานสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ฐาน ผู้ที่ได้ยินเสียงก็ให้มีความสุข ผู้ที่ได้ยินชื่ออธิษฐานสิ่งใดก็ให้สำเร็จ เอาแค่นี้พอ